วันนี้ก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเห็นไหมเอาชาชงชาแคปไปตรวจเป็นสิบสิบจังหวัด นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ ถ้าเราไม่มีอย.ถ้าเราไม่มีฮาลาลถ้าเราไม่มี อะไรก็ตามแต่ค่ะเยอะแยะมากมายเครื่องหมงเครื่องหมายต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายอะค่ะนะคะ เราไม่มีทางที่จะมาอยู่จุดนี้ได้ค่ะ สินค้าเราต้องเบอร์ไหนเราถึงได้ฮาลาลสินค้าเราต้องเบอร์ไหนคะอย.ถึงให้ผ่านสินค้าเราต้องเบอร์ไหนคะเราถึงส่งออกไปแล้วกว่า หกเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกสินค้าเราต้องเบอร์ไหนคะที่เรามีผู้จัดจำหน่ายกว่าหมื่นคนสินค้าเราต้องเบอร์ไหนคะที่เราอะค่ะเนี่ยค่ะไป เข้าอ่าเขาเรียกอะไรนะไปเข้าอะไรสักอย่างค่ะเพื่อขอขอตรงนี้ค่ะขอเกี่ยวกับ อ่าพวกวิตามินมีอะไรอะไรแบบนี้ค่ะและนี้ต้องเข้าแลบนะคะถ้าไม่เข้าแลบตัวนี้ไม่ได้นะคะแล้วส่งออกไม่ได้ด้วยถ้าไม่ได้ตัวนี้ส่งออกไม่ได้ด้วยนะคะนี่ก็ต้องขอเพราะฉะนั้นเฮ้ยฉันขอไม่ใช่ค่ะส่งตรวจค่ะส่งเข้าแลบนะคะแล้วเขาจะเขียนบอกเลยว่าเรามีไขมันเท่าไหร่เรามีอะไรเท่าไหร่พวกนี้ต้องส่งตรวจเพื่อแยกย่อยสารเขาเรียกว่าส่งเพื่อแยกย่อยสารนะคะเสร็จแล้วค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ ถ้าได้มาตรฐานสามารถส่งออกได้นะคะถ้าได้มาตรฐานสามารถส่งออกได้ถ้าเกินมาตรฐานจะไม่มีทางมีตัวนี้ปรากฏนะคะอ่ะสำหรับสินค้าที่สามารถทำเป็นน้ำได้กินแห้งได้อะไรประมาณนี้นะคะต้องเอาไปตรวจเพื่อหาพวกนี้เพื่อความมั่นใจของคนบริโภคเห็นไหมคะนี่เป็นสิ่งที่ครูค่ะกำลังจะบอกคุณว่า วันนี้ เราจะเอาอะไรเข้าสู่ร่างกาย เราจะอยู่กันยังไงให้รอดปลอดภัยเราต้องรู้สักนิดหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะตั้งแต่ทำมาสี่เข้าปีที่ห้าไม่เคยมีโปรโมชั่นส่งฟรีฟังปากชนิตาไม่เคยมีโปรโมชั่นส่งฟรีแต่จัดเพื่อยุคโควิดจริงๆเท่านั้นนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะไปดูค่ะจะกินผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุนไพรต้องมีความระมัดระวังเพราะสมุนไพรเชิงเดี่ยวกินมากจะมีผลต่อตับคุณกินอะไรที่ดูแลไตมันอาจจะกระเทือนตับคุณกินอะไรที่ดูแลปอดตับไตอาจจะพังเพราะฉะนั้นความรู้ไม่ได้อยู่แค่ที่เรารู้อยู่ในสมองความรู้มีอยู่ในโลกออนไลน์ไป search หาไป search ดูไป search อ่านใน TikTok มีใน YouTube มีใน Google มี search หาเลยว่าแหล่งความรู้แหล่งข้อมูลมาจากที่ไหน มหาวิทยาลัยอะไรกระทรวงอะไร อ่ะมี paper ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ สินค้าทุกตัว มี paper ไหมมีคำยืนยันไหมแล้วทำไมต้องกินเป็นตำรับทำไมถึงกินเชิงเดี่ยวไม่ได้เชิงเดี่ยวมันรักษามันจะไปช่วยสิ่งเดียว แต่มันไม่รับประกันสิ่งอื่น อย่างที่บอกอาจจะไปดูแลปอดแต่มันไม่รับประกันตับคุณแบบนี้ค่ะแต่ทำไมจึงมีสมุนไพรตำรับ ลองไปฟังนายแพทย์อะไรสักอย่างนะคะที่ท่านอยู่มหาวิทยาลัย แห่งหนึ่งที่ดังมากๆท่านออกมาบอกแล้วนะคะว่า สมุนไพรตำรับมีต้องโอ้โหเยอะมากทำไมต้องทำสมุนไพรตำรับเพราะมันสามารถที่จะไป ช่วยเหลือกันสมุนไพรก็มีมีสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเออ เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้เนาะมันมีตำรับบอกว่าทำไมล่ะเพราะบางอย่างสูงไปต้องใช้ตัวหนึ่งไปช่วยบางอย่างมากไปต้องใช้ตัวหนึ่งไปช่วยแต่มันจะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ครูพูดเองมีอยู่ในตำรับตำรามีอยู่ใน Google มีอยู่ในทุกอย่างที่ครูพูดไปแล้วไปหาข้อมูลถ้าคุณไม่ได้ไปเรียนคุณไปหาข้อมูลหรือถามผู้รู้อย่างหมอโอก็ได้เพราะเขาเป็นแพทย์แผนไทยนะคะสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรถามหมอโอโดยตรงเพราะหมอโอจบแพทย์แผนไทยโดยตรง นะคะจะให้ความรู้คุณได้ชัดเจนว่าทำไมถึง กินเชิงเดี่ยวถึงต้องดูแลทำไมต้องกินเป็นอ่าอะไรแบบเป็นตำรับอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูฝากไว้เนาะด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีจริงๆ ดูแลตัวเองค่ะไม่มีใครดูแลคุณ ได้ดีเท่าที่คุณดูแลตัวเองนะคะอ่ะชนแก้ว พออุ่นปุ๊บจะอร่อยสุดๆ